สายฝนพรำๆ ตกลงมาตั้งแต่เช้าตรู่ ลุงไฝนั่งดูฝนจากระเบียงบ้าน นึกถึงสมัยเด็กที่ป้าจันเล่าว่าวันฝนตกแบบนี้ กบจะออกมาเยอะ กบเหรอ ลุงไฝพึมพำ นึกไม่ออกเลยว่ารสชาติเป็นยังไง ฝนสงบลงตอนสายๆ ลุงไฝเดินไปหาลุงดำ ชาวบ้านที่บ้านอยู่ริมนาข้าว ลุงดำ กบในนาข้าวกินได้ไหมครับ กินได้สิ อร่อยด้วย แต่ต้องรู้จักจับ ลุงดำตอบ พลางชี้ไปที่นาข้างหลังบ้าน ตรงโน้น หลังฝนตกแบบนี้ มันจะออกมาเต็มไปหมด ลุงไฝไม่รีรอ หาฉมวกไผ่ยาวๆ และกระสอบผ้าใบเก่าๆ เดินตรงไปที่นาข้าว น้ำฝนขังในนาทำให้พื้นดินโคลนเลอะเลย ไม่เห็นสักตัว ลุงไฝมองไปรอบๆ พอแสงแดดออกมาเล็กน้อย เสียงกบก็เริ่มร้อง อบ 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 แต่ยังไม่เห็นตัว ลุงไฝยืนรอบนคันนา ถือฉมวกพร้อมใช้ สังเกตดูอย่างอดทน ครู่ใหญ่ก็เห็นกบตัวเล็กๆ โผล่ขึ้นมาจากโคลน เอ้า มันซ่อนอยู่ในโคลน ลุงไฝเล็งฉมวกแทงลงไป กบตัวแรกติดปลายฉมวก ได้แล้ว ลุงไฝดีใจ ใส่กบลงกระสอบ ลุงไฝอดทนเดินไปหาจุดใหม่ ไม่ห่างจากเดิมมาก เขาเห็นกบอีกเยอะแยะ ใช้ฉมวกแทงได้ต่อเนื่อง ภายในชั่วโมงเดียว ลุงไฝแทงกบประมาณ 20 ตัว เยอะดี พอทำอาหารแล้ว ลุงไฝพึงพอใจ ระหว่างทางกลับบ้าน ลุงไฝเจอลุงสมชาย เพื่อนบ้านที่เดินมาทางตรงกันข้าม ลุงไฝ กบเยอะจังเลย ขายให้ผมหน่อยได้ไหม เมียผมชอบกินกบนะ ได้ครับ เอาไปเลย 10 ตัว 80 บาทพอ ลุงสมชายดีใจ ยื่นเงินให้ เอากบไป 10 ตัว ลุงไฝได้เงิน 80 บาท และยังเหลือกบไว้ทำอาหารอีก กลับถึงบ้าน ลุงไฝเริ่มเตรียมกบ ถลกหนังกบออกให้หมด แล้วก็สับเป็นชิ้นๆ ล้างน้ำให้สะอาด ถลกหนังแล้วก็สะอาดดี เนื้อขาวๆ ลุงไฝพึมพำ เขาเปิดตู้เย็น มีกะทิสดที่ซื้อมาเมื่อวาน ต้มกะทิกบนา ฟังดูดี ลุงไฝตั้งหม้อใส่กะทิ ใส่ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด หัวหอม และขมิ้น สับปรุงรส พอกะทิเดือด ใส่กบที่สับแล้วลงไป ปรุงรสเค็มหวานให้พอดี กลิ่นหอมลอยออกมาจากครัว หลังจากขายกบไปแล้ว ลุงไฝเหลือต้มกะทิพอกินเอง เขานั่งกินข้าวเย็นอย่างมีความสุข อร่อยดี หวานมันจากกะทิ กบก็เนื้อนิ่ม เขามองออกไป ฟ้าเริ่มแจ่มใส หลังจากฝนตกทั้งวัน วันนี้ได้อาหารอร่อย และได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ พอใจแล้ว พรุ่งนี้ถ้าอากาศดีจะลองทำอะไรดีหนอ เขาคิดในใจ แต่ไม่รีร้อน ตอนนี้เขาก็พอใจกับความเรียบง่ายของวันนี้แล้ว